วันนี้เราโชคดีมากนะที่เราได้ตรงนี้นะ ทีแรกเราเข้ามาก็ไม่รู้ว่ามันมี เราก็ขับรถไปวนหาข้างนอกนู่นแหละของเอกชนก็ไม่มี พูดตรงๆเลยนะฮะตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นทะเลหมอกด้วยตาตัวเองที่สวยงามขนาดนี้นะฮะ เราต้องข้าม ข้ามมาดูหมอกสัญชาติลาวนะครับ เพราะว่าหมอกสัญชาติไทยไม่มี สวัสดีครับบ่าวต้อมอ้อมทีบครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้านะครับ ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางต่อไปที่ดอยผาตั้งนะฮะ วางแผนกันวันต่อวันนะฮะ ทีนี้เราคุยกันว่าเราจะไปที่ดอยผาตั้ง ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรนะฮะ จากที่นี่เราจะไปหาจุดตั้งแคมป์ที่นู่น เมื่อคืนเรานอนที่นี่กันนะฮะ ภูชี้ฟ้านะครับ เราเปลี่ยนที่นอนไปทุกๆวัน ปกติเราวางแผนว่าจะเดินทางทุกวัน วันละไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตร แต่เราขับรถมานี่ก็วันละ สามร้อย สามร้อย มา สาม วันติดแล้วครับ ประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรได้นะครับ มันเหนื่อยเกินนะครับ วันนี้เราคิดว่าเราจะพัก ก็เลยจะหาที่พักใกล้ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราขับรถไปที่ดอยผาตั้งกันเลยนะครับ นี่กำลังลงจากภูชี้ฟ้านะครับ คือถนนระหว่างภูชี้ฟ้ากับดอยผาตั้งนะครับ มันสวยมากเลยนะ แล้วเมื่อกี้ผมพยายามเอาโดรนขึ้นนะฮะ แล้วผมไม่รู้ว่าโดรนผมอะจากโลกนี้ไปแล้วนะครับ ขึ้นในนิดนึงมันลงที่ป่าข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ มันขึ้นได้นิดเดียว แล้วมันก็ลง แล้วก็มุดป่าข้าวโพดไปเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีปัญหาตั้งแต่แรก ทริปนี้ยังไม่ได้บินเลยนะครับ นี่อันนี้จอดข้างทางเลยครับ ดูวิวสวยมากนะครับ มันเป็นถนนเหมือนถนนคล้ายๆจะสันเขาก็ไม่เชิงเนาะ แต่มันไม่มีอะไรบดบังฮะ ไม่มีต้นไม้มาบังวิวข้างทาง นี่ครับ สวยงาม นี่เจ๊แจ้กำลังถ่ายรูปต้นกระหล่ำนะครับ แกไม่เคยเห็น เห็นหลักกิโลเมื่อกี้บอกว่า สิบแปด กิโลถึงดอยผาตั้งนะครับ เราก็จะขับชมวิวอย่างนี้ไปเรื่อย คือเราขับมาจากภูชี้ฟ้ามันไม่ได้ไกลเลย เราชิวๆได้วันนี้ครับ เราไม่ได้ขับเหมือนเมื่อวานวันก่อนวันก่อนเนี่ยโอ้โหวันละสามร้อยโลสามร้อยโล ต้องทำเวลาเพราะว่าต้องขับวันหนึ่งขับรถต้องห้าถึงหกชั่วโมงนะฮะ เราเดินทางด้วยสวิฟคันนี้ฮะ นี่หนึ่งแสนกิโลแล้วครับหนึ่งแสนกิโลแล้ว ประหยัดมากนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยนี่ครับดู นี่ครับ วิ่งแต่อย่างนี้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับ บ้านผาตั้ง ถึงแล้ว เราเจอป้ายดอยผาตั้งนะครับอ้าวทำไมเห็นรถเหมือนมีรถนักท่องเที่ยวลงมา คือเราไม่เคยมานะครับไม่รู้ข้อมูลด้วยว่ามันมีจุดกางเต็นท์ตรงไหนบ้าง เรากำลังขับรถขึ้นมาที่ดอยผาตั้งนะครับเราเลี้ยวขวาจากถนนทางหลักขึ้นมาแล้วป้ายมันบอกว่าให้ขับไปเรื่อยๆสองกิโลเมตร ทางดีนะฮะถนนดีนะครับ เป็นทางลาดยางอย่างดี มาถึงจุดจอดรถแล้วฮะจุดจอดรถของดอยผาตั้งนะครับแต่เราก็ยังพยายามมองหาจุดกางเต็นท์อยู่ นะครับ หรือว่าจะเป็นข้างล่างตรงข้างล่างครับ เดี๋ยวลองขับรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมว่า
เขาบอกให้วนหา
จุดกางเต็นท์ ถ้าได้แถวนี้ก็แจ่ม ไม่น่ามี ผมว่าน่าจะต้องไปกางเต็นท์ที่ ที่ของเอกชน คือเรายังไม่รู้จุดกางเต็นท์เลยฮะมันจะมีไหมที่นี่ นะครับ ใครทราบก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับคือ ผมว่าไม่น่าไม่น่าจะโอเค ไม่น่าจะมีเนาะ อันนี้คืออะไร ก่อนหาจุดกางเต็นท์ครับเดี๋ยวเรามาดูวิวก่อนนะครับตรงลานจอดรถ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ดอยผาตั้งผมว่าน่าจะอยู่ตรงนู้นนะที่เห็นคนเยอะๆครับ มีพระด้วยใช่ไหมมีพระเหรอ วัดหรือจุดชมวิวนะ เดี๋ยวไปหาจุดกางเต็นท์กันครับ มันต้องมีที่กางเต็นท์นะ อืม นี่แหละผลของการมาแบบไม่มี plan นะฮะไม่มีการวางแผนล่วงหน้าไม่มีการหาข้อมูลล่วงหน้าครับเรามาตายดาบหน้าอย่างเดียวคือตอนนี้เราไม่มีจุดกางเต็นท์คือมันมีของของพื้นที่นะครับซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่แบบเหมือนเป็นมุมอับครับมันมันมันไม่น่ากางเต็นท์เลยนะแล้วเรามองดูเมื่อกี้มันไม่มีเต็นท์ไหนเลยครับไม่มีใครมากางเต็นท์ตรงนั้นเลยแล้วมันก็น่ากลัวเราเลยคิดว่าจะลงไปหาพื้นที่ของเอกชน นี่นี่คือจุดกางเต็นท์นะครับของของดอยผาตั้งนะครับที่เขาจัดไว้ให้มันก็ลานกว้างดีครับแล้วมันดูแบบ เป็นทึบๆนะครับเป็นป่ามันดูน่ากลัวนะครับเพราะว่าถ้าเรากางที่นี่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีใครมากางต่อจากเราไหมเผื่อมีแค่เราอย่างเงี้ยมันก็ดูน่ากลัวนะเพราะว่าตอนเช้าเราต้องทิ้งเต็นท์ ไว้ที่นี่เพื่อเดินขึ้นไปที่ ดอยผาตั้งนะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าจะเลือกเป็นที่ของเอกชนดีกว่านะครับเรามาถึงตรงนี้ครับเราว่าจะขับรถลงไปที่ตัวอำเภอเวียงแก่นระยะทางประมาณสามสิบกิโลเมตรจากผาตั้งนะครับเราจะว่าจะไปซื้อน้ำแข็งนะครับพอดีบังเอิญมาเจอหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะฮะตรงนี้น่าจะมีน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวลงไปดู เออน้ำแข็งมี
ไอ้ต้อม มีเอาเอ็มสตอม
ฮะ
มีเอาเอ็มสตอมบ้าง
ว้าว ปานเซเว่นปะ นี่นี่เจ้ามีอันนี้พ่อ เอาใส่ เอาใส่กรอกปะ
เออเอาเอาของฟรีไปย่าง
อันนี้ปะ
เป็นหมูป่ะ
เห็นปะ
ว่าหลูทำเพื่อน
<laughs> เสียว
ทำเพื่อน
เรียบร้อยครับ สบายบือ เกือบขับรถไปถึงตัวอำเภอเวียงแก่นนะครับไปกลับก็หกสิบกิโลเมตร เกือบไปแล้วเราเคยมีประสบการณ์นะฮะก็คือถ้าเวลาเราซื้ออาหารบนดอยซื้อของบนดอยเนี่ยคือชาวบ้านเขามักไม่มีของที่เราต้องการขาย นะครับคือเราใช้ชีวิตที่พื้นราบปกติมันมันการขนส่งมันสะดวกไง ใช่ไหมพอมาอยู่บนดอยเนี่ยการขนส่งบางทีมันก็ลำบาก สินค้าบางอย่างก็ไม่มีขายนะครับ แต่วันนี้เราโชคดีเรามาเจอ ที่ตรงนี้นะครับขายของครบหมดเลยเซเว่นมีอะไรที่นี่มีหมดนะครับ ขายแม้กระทั่งน้ำมันน้ำมันรถยนต์ก็ยังมีเลย โอเคงั้นเราไปหาจุดกางเต็นท์ต่อนะฮะ คือเราดูรีวิวใน Google นะครับ ดอยผาตั้งเขาบอกว่ามีเยอะแยะ เลือกเอาตามสบายเลยนะครับจุดกางเต็นท์ของเอกชนของอะไรเยอะแยะฮะแต่ผมวิ่งมาเนี่ยเนี่ยผมวิ่งวนไปวนมาเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับของเอกชนก็ไม่มีมีแต่รีสอร์ท เราอาจจะได้กลับไปตรงที่จุดกางเต็นท์ของที่ถ่ายให้ดูรอบแรกครับ โอเค เรามาถึงแล้วจุดกางเต็นท์ นะครับปกติเขามากางเต็นท์ที่นี่เยอะไหม
ส่วนมากเขากางกันข้างบนครับ
ว่าตรงไหนฮะ
จะมีข้างบนครับไม่ใช่ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นลาน
เอ้า
เอาไว้สำรองครับส่วนมากจะอยู่ข้างบนครับ
ตรงไหนขึ้นไปอีกใช่ไหมฮะ
ครับขึ้นขึ้นวนไปขึ้นข้างบนเนี่ยครับทางมันจะวนไป
หมายถึงว่าเข้าเข้าไปตรงลานจอดก่อนใช่ไหม
ครับมันมันจะมีลานจอดอยู่ข้างบนครับ
อ่าลานจอดผมขึ้นไปรอบนึงมีลานจอดแล้วก็ ลึกเข้าไปแล้วก็เป็นทางขึ้นนึกภาพนึกภาพก็คือเราขึ้นไปปุ๊บ
ครับ
ใช่ไหมฮะผ่านร้านค้าเยอะๆใช่ไหมฮะ
ครับ
ร้านค้าเยอะเข้าพอเข้าลานจอด
ครับ
แล้วก็ตรงไปอีกใช่ไหมฮะ หรือตรงไหน
ก็เดี๋ยวพี่ก็ กางตรงใกล้ๆรถก็ได้ครับแถวๆนั้นนะครับ
เอาได้เหรอ
อ๋อฮะ
กางครับกางได้ครับ
ตรงลานจอดรถเลยใช่ไหมฮะ
ครับกางได้ครับ
ตรงพื้นปูนนั่นแหละครับ
ครับตรงพื้นปูนครับ
เดี๋ยว
ตรงมันจะมีที่เป็นราวออกไปครับตรงนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อระเบียงนั่นแหละฮะ
กางได้ครับเป็นระเบียงครับกางได้ครับ
เอาไม่รู้
ต้องรีบไปจองก่อนก็ได้
เอ้าผมไปรอบหนึ่งเมื่อกี้เห็นไม่มีใครก็คิดว่าเป็นลานจอดเฉยๆก็เลยลงมาคิดว่ามีตรงนี้กลางที่เดียว
<laughs> อ๋อ อ๋อตรงนี้เป็นจอดสำรองครับไม่ไม่ค่อยจะมีคนไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อ๋อก็ว่าอยู่ โอ้โอเคครับ
จอดกลางใกล้ๆตรงนั้นเลยก็ได้ครับเป็นที่เป็นแถวระเบียงครับกลางได้หมดเลยครับ
อ๋อ ถอยหลังเข้าไปแล้วก็
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ อ๋อเราเข้ามาที่นี่รอบนึงนะฮะแล้วเราไม่รู้ว่าตรงนี้มันสามารถกางเต็นท์ได้นะครับ
ข้างล่างแล้ว
นี่มีร่องรอยด้วยนะครับนี่เขามาแคมป์กัน
ตรงนี้มันพื้นบ่บ่เรียบปะเนี่ย
แล้วข้างล่างก็มี โอ้โห แจ๋ว สุดยอด นี่ฮะเอารถมาจอดตรงนี้นะครับโอ้รถรถเข้ามาได้ด้วยครับ
ได้ได้
เกือบเกือบเราเกือบไปตรงนั้น <laughs> โอ้ตรงนี้วิวอยากแจ่มฮะ เนี่ย สุดยอดอีกแล้ววันนี้
ไม่ได้เกิด
very good very good อ่ะเดี๋ยวเราลงเต็นท์กันเลย เรียบร้อยครับ บ่ายสามนะครับตอนนี้ ใช้เวลากางเต็นท์ไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับมันมองขึ้นไปมันเห็นเนินหญ้า นะครับแล้วมันมี ต้นดอกไม้ด้วยเหลืองเนี่ยอ่าต้นอะไรนะบัวตองใช่ไหมเหลืองเนี่ยสวยนะครับเนี่ยก็เป็น background ภูเขา สวยเลยนะครับทุ่งหญ้าเขียวๆ อารมณ์เมืองนอก ตรงนี้มี ที่ก่อกองไฟด้วยเป็นรอยที่เขามาแคมป์กันเยอะแยะเลยนะครับ ข้างล่างก็มี อันนี้ก็เป็นวิวภูเขา เปิดโล่งเลยฮะ ยังไม่มีใครมานะฮะเรามาเป็นเจ้าแรก โชคดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกน่าจะสวยกว่านี้ตอนเย็นนะครับแล้วจะเก็บบรรยากาศตอนเย็นๆให้ดูอีกรอบนึงเก็บเป็นฟุตนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามอยู่ตะวันอยู่ยังอยู่สูงอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูตอนเย็นๆนะครับ จะเก็บเป็นฟุตให้ดู แต่เสียดายโดนพังไปแล้วฮะ ม่องเท่งไปแล้ว ตรงนั้นน่าจะเป็นเนินนะครับเป็นทางขึ้นเนินเป็นเดินอะไรนะนะฮะน่าจะเป็นเนินเนินหนึ่งศูนย์สี่นะครับรถเราขึ้นไม่ได้หรอกน่าจะขึ้นได้เฉพาะโฟร์วิวหรือว่ารถที่เป็นรถของเจ้าหน้าที่รถของชาวบ้านอะไรประมาณนี้ครับที่นำนักท่องเที่ยวขึ้นไปนะรถส่วนตัวเราคงขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตนะครับอ๋อตรงนี้ฟรีนะครับฟรี อ่าเขาบอกว่าเขาบอกมาว่ากางเต็นท์ฟรีห้องน้ำมีนะครับตรงนู้นนะครับมี ตอนนี้เพิ่งหกโมงเย็นครับ วันนี้เราโชคดีมากนะที่เราได้ตรงนี้นะนะครับ ทีแรกเราเข้ามาก็ไม่รู้ว่ามันมี จุดกางเต็นท์ในลานจอดรถนะครับ เราก็ขับรถไปวนหาข้างนอกนู่นแหละของเอกชนก็ไม่มี มันจะมีแต่เป็นแบบของชาวบ้านที่เขาทำแบบแบบสำเร็จรูปแล้วฮะซึ่งราคาก็สูงพอพอสมควรนะ มาเจอเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับ ด้านล่างไปถามเขา เขาก็บอกว่ามาตรงนี้แหละ ตรงลานจอดรถมีอยู่นะครับ ก็เลยมาเจอ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นแต่เช้าอีกนะฮะ ประมาณตีสี่ตีห้านะครับ เพื่อเดินทางขึ้นไปที่ยอดดอยผาตั้งนะครับ ไปถ่ายวิวสวยๆที่นั่นอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ไปชมวิวที่นู่นนะครับ ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ชิวๆก็เสพบรรยากาศก็สองสามทุ่มก็เข้านอนแล้วฮะ ไอเดี๋ยวครับยังไม่หมด คืนนี้นะยังไม่หมด ดูนี่ครับ ดูความเย็น อันนี้คือน้ำหมอกนะครับ ที่ทะลุเขาเรียกว่าผ้าฟาชีตเหรอนะครับ ที่จริงผมใช้ผ้าที่ราคาถูกนิดนึงนะครับ มันก็เลยทะลุ แต่ผมแสดงให้เห็นว่า หมอกมันหนามากนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมง ทุ่มหนึ่งเอ้ย เพิ่งทุ่มหนึ่ง เพิ่งทุ่มครึ่งเองฮะ เนี่ย ดูหมอกครับ นี่นะ เนี่ยมันทะลุออกมา อันนี้อยู่ใต้ผ้านะครับ แล้วคิดดูอะข้างนอกจะขนาดไหน เกือบทุ่มครึ่ง สิบหกองศา สุดยอด แล้วหนาวแค่ไหนดูเอาฮะ นี่ขนาดแจ้แจ้แข็งแข็งนี่ยังยังไม่สู้ครับ ต้องไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ แล้วผม <laughs> ผมก็ต้องอยู่ในเต็นท์ นะครับ นี่ แล้วพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไงอ่ะ เราไปขึ้นดอยผาตั้งไงตีสี่ตีห้าไว้ปะเนี่ย
หนาว
คงต้องเหงื่อออก <laughs> เหมือนดอยอะไรนะภูชี้ฟ้าเหงื่อแตกพลั่กครับขี้เกียจตื่นไม่อยากตื่นนะฮะ แต่พอไปเดินขึ้นภูเขาเหงื่อแตกนะครับ เดี๋ยวถอดเสื้อแขนยาวออกร้อนมาก อ่ะโอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้าจริงๆฮะ เจอกันที่ดอยตรงดอยจริงๆ ที่เป็นดอยฮะ ดอยชมวิวนะครับ ดอยผาตั้ง เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าครับ โอเค บ๊ายบาย
เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วผาบ่องประตูรักแห่งขุนเขา ในเมื่อนิดนึงไม่มีไฟนะครับ เราต้องใช้ไฟตัวเองในการเดินขึ้น แล้ว
นั่นเขาถามน้องเขาถามว่ากูจะทางไปวะ
เฮ้ย
หลงเด้อว่าให้มึงเพิ่นสัตว์ป่าได้หล่ะ
เฮ้ยมีหมาหมาน้ำหมาน้ำไปตามหมา ไปตามหมา มันไปทางไหนครับ <laughs> มันเดินไปทางไหนอะครับ ทางนี้ได้ใช่ไหมฮะ อ๋อ ขอบคุณครับ เมื่อกี้มีม้าชาวบ้านด้วยนะครับ มีม้าให้บริการ ถ้าใครขี้เกียจเดินก็ ขี่ม้าได้นะครับ แต่ไม่รู้ค่าบริการเราไม่ได้ถาม ตรงนี้เรา คงไม่ได้ถ่ายเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันมืดไม่เห็นอะไร ตอนนี้เรามาถึงดอยผาตั้งแล้วครับ คือตอนนี้ยังไม่สว่างนะครับ แต่เรามาถึงเราเห็นแล้วว่ามีทะเลหมอก เยอะกว่า ภูชี้ฟ้านะครับ เยอะมาก คือผมเห็นที่แรกผมนึกว่าเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เอาจริงๆมันไม่ใช่ คือมันมาเป็นลำ มาเป็นลำนะเป็นสายเลย นะผมคิดว่าแม่น้ำโขง เดี๋ยว เดี๋ยว ให้มันสว่างกว่านี้ก่อน นะครับ แต่เสียดายครับวันนี้ลืมเอากล้องมานะ กล้องที่รถนะครับ ก็เลยต้องใช้แค่ GoPro ถ่ายนะครับ เสียดายมาก <coughs> ถ้าเดินกลับเอาคงไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าไปกลับนี่ก็เหนื่อยอยู่ ประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรได้มั้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารอ รอพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ แล้วดูทะเลหมอกหน้าหนาวกัน พูดตรงๆเลยนะฮะ ก็คือตั้งแต่เกิดมานะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นทะเลหมอกด้วยตาตัวเอง ที่สวยงามขนาดนี้นะฮะ เนี่ย มันสวยงามมากเลย นะครับ แล้วเป็น เป็นหมอกหน้าหนาวนะฮะ ปกติหน้าหนาวนี่ผมไม่ค่อยจะเจอทะเลหมอกนะฮะ วันนี้โอ้โหฟลุกมากนะครับ ตรงนี้คือดอยผาตั้งนะครับ อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่จริงมันมีจุดชมวิวหลายที่นะฮะ ตรงนั้นก็สามารถชมวิวได้นะครับ น่าจะเป็นป่าหินหรือเปล่า ตรงนั้น นะมองเห็นเนี่ยเนินหน้าเห็นไหมแล้วก็เดินมาไม่ไกลด้วยนะครับผมคิดว่าจะไกลนะ ลานจอดรถอยู่ตรงนั้นนะครับเราสามารถเดิน เนี่ยเดินมาตามมันจะมีทางดินนะฮะเดินมาเลย ไม่ไกลยังไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเท่าภูชี้ฟ้าเลย มันจะมีป้ายระยะทางตรงทางขึ้นนะฮะตรงซุ้มประตู อ่าผาบ่องอะไรนะฮะจะมีป้ายบอกระยะทางอยู่นะครับ ไม่ไกลนะครับ จริงๆตรงนี้มีหลายเนินบางเนินก็ต้องขึ้นโฟร์วิวไปดูนะครับ หรือบางเนินต้องเดิน ไปอีก เป็นระยะทางอีกอ่าข้ามเขาเป็นลูกนะครับคือมีเยอะมากนะครับ เห็นไหมอันนั้นก็คนกำลังเดินขึ้นไปเดี๋ยววันนี้ขออภัยครับไม่ได้เอากล้องซูมมานะครับเอามาแต่ลืมไว้ในรถอันนี้ไม่ได้อะไรนะฮะก็คือแค่สงสัยว่าทำไม เหมือนอ่าตั้งแต่ภูชี้ฟ้าแล้วทำไม หมอกนะฮะมันขึ้นเฉพาะฝั่งลาว เนี่ย พอข้ามมาเขตไทยปุ๊บ ไม่มีหมอก นะฮะหมอกไม่มี แปลกใจไหมฮะ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งแง่อะไรนะ นะครับ คือแค่สงสัยว่าทำไม ฝั่งไทยมันไม่มีหมอก ทั้งทั้งที่ก็มีภูเขาเหมือนกันแล้วก็เป็น อ่าเป็นพื้นดิน ที่อยู่ติดกัน ติดกันเลยนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้มีแม่น้ำกั้นด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย แต่หมอกไม่มีแปลกมากนะครับ เราต้องข้าม ข้ามมาดูหมอกสัญชาติลาวนะครับ เพราะว่าหมอกสัญชาติไทยไม่มี สวยงามนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเนินหนึ่งศูนย์สอง นะครับ ไม่รู้ว่าหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สามอยู่ตรงไหนหนึ่งศูนย์หนึ่งอยู่ตรงไหนไม่รู้ นะครับ นะอันนี้ผู้คนก็เริ่มลงไปหมดแล้ว ครับก็ขึ้นมาถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ขึ้น นะฮะคือมันเต็มพื้นที่ไปเลยนะครับ ตั้งแต่นู้นผมขึ้นมาที่แรกผมนึกว่าแม่น้ำโขง นะเนี่ยตรงนี้นี่ ตรงนี้เห็นขาวๆ แต่เอาจริงๆมันไม่ใช่หมอกมันหนามากเลย แล้วคนข้างล่างเขาจะหายใจออกไหมเนี่ย ระหว่างเดินลงมานะครับผมมาเจอตรงนี้สวยมากนะครับ แต่ว่ามันต้องปีนป่ายนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ ต้องระวังนิดนึงนะครับ คือนี่นี่โอ้โหวิวสวยมากแล้วไม่มี มีป่ายเนี่ยอะไรนะดอกบัวตองนะฮะ มองลงไปเห็นทะเลหมอก อย่างสวยนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวน้อยนะครับวันนี้เป็นวันพุธ นะครับนักท่องเที่ยวน้อย น้อยมากนะครับเราถ่ายรูปนี่เพลินเลย แล้วตรงนั้นนะฮะถัดไปนิดนึงเขาบอกว่าเป็นช่องอะไรช่องเขาขาดเหรอ อะไรไม่รู้อะช่อง ยังยังไม่ไปดูฮะเดี๋ยวลงจากนี้เดี๋ยวผมไปดู นะแต่ตรงนี้มันสวย สวยจนผมต้องแวะฮะแวะมาเก็บ ภาพให้ทุกคนได้ดูกัน อืมโอเคเดี๋ยวผมจะมูฟไปตรงนั้นนะฮะ สวยมากนะฮะ ขยับตรงโขดหินมาฮะขยับมาตรงนี้มันจะเป็นผาป่อง หินขาดหรือเปล่านะครับไม่รู้ชื่อ ทางเข้าจะมีนี่ด้วยนะฮะ ดอกบัวตองเออ นึกชื่อยากจริงๆนะฮะดอกบัวตองเป็นทางเข้านะครับ นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ นะฮะเหมือนเป็นช่อง อย่างนี้เลย อันนี้มันสุดแค่นี้เหรอครับ สุดแค่นี้ อ๋อ โอเคครับนั่นก็คือปล่องเขาขาดหรือเปล่านะครับไม่รู้ชื่อได้ยินกันว่าเขาขาดเขาขาดนี่แหละฮะเดี๋ยวผมจะเดินไปที่อีกเนินหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเนินหินนะครับใช่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้อีกจะอยู่ด้านบน นู่นนะฮะขึ้นไปจะแจ้ขึ้นไปรอข้างบนแล้วฮะบนนู้นก็สามารถชมวิวได้นะครับสามารถเดินขึ้นไปชมวิวได้คือที่นี่มีจุดชมวิวหลายจุดมากนะครับแต่ละจุดนี้สามารถจุคนได้น้อยก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็มีหลายๆที่กระจายกระจายนักท่องเที่ยวไปคือมาที่นี่ผมยังไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับนอกจากเราจะอุดหนุนกิจการของชาวบ้านในนี่อย่างเช่นขี่ม้าขี่ น่าจะเป็นม้าหรือเปล่าเมื่อกี้สนับสนุนสินค้าของชาวบ้านนะครับ แต่ผมมาที่นี่ยังไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลยนะครับที่พักก็ฟรีกางเต็นท์ฟรีนะครับฟรีหมดเข้ามาแหล่งท่องเที่ยวมาชมวิวก็ฟรีฟรีหมดเลยครับ ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสวนหินนะฮะ เนี่ยเราเดินมาจากนู้นนะอันนั้นคือเนินหนึ่งศูนย์สองนะครับที่เราขึ้นไปทีแรกไปชมพระอาทิตย์ขึ้น ก็คือตรงนั้น ตรงนี้เราเดินผ่านตอนขาไป เนินผาตั้ง นะครับ อันนี้ผมจะ มาแวะ ก่อนลงไปที่แคมป์นะครับ โอ้ ว้าว เออ สุดยอด โอ้ วิวก็คล้ายๆเนินผาตั้งนะครับ ก็คือหมอกอันเดียวกัน เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ชมนิดหน่อยแล้วกันครับ เพราะว่ามันวิวเดียวกันกับผาตั้งเลย
โอเคครับ นี่ก็เป็นวิว ตรงเนินหิน ปะหิน สวนหิน อะไรสักอย่างนี่แหละครับ หินหินนะครับ ตอนนี้ตะวันมันก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ สูงมาก ถ่ายรูปไม่สวยแล้วนะครับ เพราะแสง จะเป็นแสงสีขาวซะส่วนใหญ่ เริ่มถ่ายภาพไม่สวยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับไปที่แคมป์นะครับ เดินทางกลับไปที่แคมป์ แคมป์ก็อยู่ที่นู้นลานจอดรถตอนนี้มองเห็นอยู่นะครับ เพื่อเก็บข้าวเก็บของอาบน้ำอาบท่านะครับ แล้วก็เดินทางต่อไปที่ วันนี้คุยกันแล้วฮะ ไปที่ก็ใกล้ๆดอยผาฮีฮะ ก็คือเราจะไปนอนที่ดอยช้างมูกนะครับ ซึ่งเป็นเขตรอยต่อ ไทยกับเมียนมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ ไทยลาวนะครับ แต่วันนี้เราจะข้ามไปที่ ไทยเมียนมานะครับ ก็ไม่ไกลครับ ออกจากนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ากิโลเมตร นะครับ หรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับ ที่ อยู่ในเขตจังหวัดเชียงรายเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนสถานที่ไปที่ บ้านผาฮีนะครับ ดอยช้างมูก ไปกางเต็นท์นอนที่นั่นกัน ไปดูวิวของฝั่งพม่ากันว่าว่า มันจะสวยเหมือนฝั่งลาวไหมนะครับ มีทะเลหมอกเหมือนฝั่งลาวไหมนะครับ ผมเคยไปครั้งหนึ่งไม่มีทะเลหมอกครับ ผมไปหน้าฝนนะ แต่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะครับ ฝั่งนู้นไม่แพ้เมืองลาวเลย นะครับ ป่าเขียวมาก ป่าใหญ่มากนะครับ ภูเขาเยอะกว่านี้ครับ นะครับ โอเค หลังจากนี้เราก็จะเดินทางไปที่นู่นเลยนะครับ เก็บข้าวเก็บของเราเดินทางกันเลย เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่สำหรับการรับชม กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ บ่าวต้อมอ้อมทีบครับ ขอบคุณครับ